16 ตุลา 16 นาฬิกา เยหลิม ร่มแรกที่สนามกาญจนบุรี เยหลิม โกเฮง5:10ร่มสอง เฮียต่อย5:10ร่มสาม 5:25ร่มห้า 5:25ร่มหก บางเกษมร่ม7 5:30 5:35ร่ม9พี่เท่ง บางเกษมเทค2 5:35 5:45ร่ม11พี่ปิชา พี่ปิชา 5:50เทค2เทคแรกมีปัญหา 5:55โหเอง 5:50 ผบ.วิรัต 5:50 ยี่หลิม พี่ต่อย 5:30 ลง